ครับพี่ต้าครับ
อ่า
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนึ่งอันต่อนะครับ
น้องน้องเขาขอลองรถเออคุณดีซอร์เขาขอลองรถน้องผมเขาก็ให้เล่น แล้วก็จะมีนีออนคันนึงน่าจะคันนั้นจะน่าจะไม่เกี่ยว แล้วผมก็ลงลงทำเคสนีออนอยู่ แล้วเขาก็ขับมาเขาก็คุยเล่นกันดีๆแหละครับ แล้วคราวนี้คุณรีซอร์เขาก็มายิงยางยิงยางน้องผม ซึ่งมันหลุดจากคดีงานดำไปแล้วครับ ตรงตรงตึกแดงนะ แล้วคราวนี้เขา
ผมไม่ได้ยิงยางนะครับ
ขาก็
เออยิงครับยิงนะไอ้นั่นตึกแดงจำได้ไหม
ไม่ได้ยิงยางนะ พูดใหม่นะไม่ได้ยิงยาง ไม่ได้ยิงยางครับ
ไอ้ยิงคนยิงคนเขายิงคนเขายิงคน
ไม่ได้ ครับ
เขายิงคนเขายิงคน
เออไม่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 แน่ใจเหมือนกัน
เขายิงคนเขายิงคน
แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นเขาเขายิงยิงคนใช่ไหม
ยิงคนยิงคนยิงคน
อ่า แล้วคราวนี้เขาก็มาจกปูนข้างสอนอใช่ไหมครับเคสต่อไป
ครับ
ครับเอ่อที่จริงที่จริงมอไซค์อ่ะงานดำเขาเขาให้ทำได้ครับ แต่ว่า
มันชนเลยบ้างรู้สึก
ชนชนได้เลยครับจับได้เลยหรือว่าชนได้เลย ถ้าเขาออกไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่มันมันมันเก็บมันบั๊ก
ครับจากจากนั้นมันมันก็เลยกลายกลายเป็นเรื่องเรื่องราวมาต่อก็จากการทำคดีครับ ครับ
คือคืออธิบายคุณตำรวจมุมนี้ก่อนคือจะจะผมมั่นใจว่าเจตนาแก๊งอ่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นหรอกมันก็มันก็เล่นเล่นตามตามเรื่องมันอะนะมันไม่ได้ไม่ได้ใส่ใส่ความโกรธมาเต็มที่หรืออะไรขนาดนั้น
โอ้โหเต็มที่เต็มที่เลย
เข้าใจที่ผมมา
บอกเลยกำหมัดมาแต่ไกลเลย
เป็น การบัฟกันมากกว่าน่าจะ
ต้าพี่แต่ตำรวจมันตำรวจคนเดิมกับที่มีเรื่องกับผมเลยนะ
อันไหนเคสแรกเหรอครับเคสแรกไม่ใช่คนนั้นนะ
คีคิงคองไม่ใช่เหรอ
ใช่เคสแรกที่จับสอบไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันมันอันนี้เรื่องก่อนหน้านั้นแหละครับ เรื่องก่อนหน้าวันนี้ครับ
ไอ้มันนานแล้วครับ แต่ตำรวจคนนี้เลย
เอา เอาเอามันช่างมันเอานี้พี่อยากอยากฟังความรู้สึกสองฝ่ายเลย คิดว่าอยากฟังทั้งคู่ ความรู้สึกของ เอ็กดี วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรพี่ผมก็ก็ผมก็เล่น
ไอ้ซองโดนบินไปเท่าไหร่อะ
ผมโดนโดนบินเยอะโดนบินเยอะ
ของผมก็โดนบินเยอะนะจากคนชื่อคิงคองอ่ะ
อ่ะแต่ก็ยังยืนยันว่าก็ยังไม่มีอะไรก็เล่นตามเกมปกติ
คือผมอ่ะผมไม่ได้อะไรมากหรอก แต่น้ำเสียงหรืออะไรด้วยมันมันมันดูเย้ายวนอ่ะพี่ตำรวจอ่ะพี่น่าจะรู้อ่ะ แล้วเขาพูดแบบ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้เราเราพูดให้เขารับรู้เลยดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละคือน้ำน้ำเสียงเขาดูเย้ายวนแบบท้าทายอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
ทีนี้ในในมุมตำรวจทางเราเกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่ายังไงเราก็พยายามควบคุมอยู่ใช่ไหมหรือไง
แม่ไปยืนแอบอยู่ทำไมข้างหลังไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจ
ถ้าถ้าถ้าต้นเหตุเลยที่ที่ผมรู้รู้มาคือก็ก็จับทำคดีปกติแค่นั้นเองไม่มันไม่ได้มีอะไรนอกจากนั้นเลย จนจนพวกเขามาเออเริ่มมาไล่ยิงไล่เก็บตำรวจตำรวจอะไรเงี้ย จนเริ่มบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้นะตอนนี้เลย
อ่ะอันนี้อันนี้ไอ้นี่เข้าใจมุมตำรวจไหมเพราะตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ตามสไตล์เขาแหละแต่ว่าเข้าใจอาจจะเจอ
เข้าใจ เข้าใจ
คำพูดหรืออะไรแล้วไม่รู้ทำให้เราบันดาลโทสะก็เลย
อืม ครับ
แย่มาแย่แหละมาอารมณ์มาแย่แหละมาแย่มาเล่นก็จะจะมาเอาอะมากวนตีนอะทีนี้ทางมุมตำรวจเขาก็ก็เขาไม่รู้หรอกว่าจะเล่นไม่เล่นหรืออะไรไงเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ปกติเพราะเขาไปเล่นด้วยก็คงไม่ได้ซะเต็มที่หรอกไม่ได้เล่นด้วยไม่ได้ขนาดนั้น ที่จะให้เขาแบบไปเล่นไปเอาแต่เล่นมันก็ไม่ใช่ ทีนี้ในมุมที่ต้องลงมาคือมันมีมันมีเรื่องของการคำพูดที่มันบานปลายกันเกิดขึ้น
ครับ
อันนี้ต้องถามว่าในในทางทางตำรวจนี่มีได้มีปรับเข้าไปบ้างไหมครับเอาทางตำรวจก่อน
ให้เจ้าตัวเขาพูดเลยก็ได้ครับพี่
มีมีไหมมีไหมตำรวจผมผมไม่อยู่ในเหตุนะอันนี้ผมผมเลยถาม
ใครใครใครที่ไม่หลุดมาบ้างก็ก็พูดเลยก็ได้เคลียร์กันจบไป
ไม่หลุดเชิญเชิญ
มันมีตลอคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ่า
ให้เขาพูดเอง
ตำรวจพูดเองดีกว่า
ให้เขาพูดเองให้เขายอมรับเองดีกว่า
ยังไงไหมครับ
ยอมยอมยอมรับไปเลยยอมรับ
ไม่ยอมรับก็ตามนั้นครับ
ไปเลย
รู้อยู่แล้วอ่ะรู้อยู่แล้วว่าใครไปใครบัฟอ่ะ
เชิญเชิญเลยครับคุณตำรวจเชิญเลยไม่ต้องกลัวเราวันนี้เรามาคุย
ถ้าเป็นตำรวจก็คือผมเองแหละครับ ก็คือฝั่งก็คือผมจะเล่าให้ฟังก็คือเหมือนผมบัฟผมผม
โอเค
คนไหนครับคนไหนคนไหนครับคนไหนคนไหน
ขับรถไปปุ๊บแล้ว ครับคิงคองเองครับ
ไม่คนออกออกมาสิครับออกมาดิ
ครับก็พูดอย่างนี้ครับก็พูดอยู่ครับ
อืม
ยืดยืดยืดค่า
ก็คือเหมือนมีฝั่งก็คือเหมือนมีแก๊งคุณอะครับมาเหมือนแบบมาตอนที่ผมไล่ไปปุ๊บก็คือเหมือนพวกคุณเหมือนมาพูดอะไรมาบอกว่าผมอะไรเป็นลมบ้าหมูอะไรสักสักอย่างอะครับที่ผมได้ยิน
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือโดนบัฟไปแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนลมบ้าหมูนี่มันน่าเป็นเหยียดหรืออะไรน่าน่าจะประมาณนั้นอะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่หรือเปล่า
อารมณ์อารมณ์อารมณ์เหมือนด่าไอ้ดาวซินโดรม
ใช่ครับมันก็มันคือมันก็คือโรคมันก็คือโรคที่เหยียดกันครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจ
อืมเข้าใจก็ก็ก็เลยก็เลยบัฟส่วนเหรอ
ก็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 คำนี้เออแก๊งคุณคนไหนเป็นคนพูดเหรอครับผม
ไม่ไม่ใช่แก๊งไม่ใช่แก๊ง
ผมเองครับผมเองผมเอง
แก๊งแก๊งแก๊งครับเป็นแก๊ง
ผมเองครับผมเองผมเอง
คุณใช่ไหมล่ะครับที่ปั๊บผม
ใช่ครับใช่ใช่
ไอ้โคยกมือดิเพื่อนจะได้รู้
อ้าวเฮียกดผิด
อืมแล้วแล้วคือคือคือตอนนั้นคือควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เหรอครับ หรือว่าแบบไหน
ไม่ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้บัฟหลุดอะไรขนาดนั้น
ขอ ขอพูดได้ไหมพี่
อืม
คือมันมันมีก่อนหน้านั้น ไอไอที่จำได้ป่ะพี่ที่เขาบอกว่าไม่ให้แหกตาดูอะไม่เห็นครูดาวอ่ะไม่แหกตาดูอะไรประมาณนั้น
คนด่าด้วยก่อนหน้านั้น
เออไม่ใช่มันมันมีด่ามางั้นแล้วผมบอกเอ้ยเป็นไรอารมณ์ขึ้นลมบ้าหมูเหรอเป็นไร ผมไล่ไล่ไล่ด่าอย่างงี้
ก็พูดว่า
แต่มันมีตำรวจทางตำรวจอะขึ้นมาก่อนว่าแบบเออ ไม่แบบอารมณ์แบบไม่แหกตาดูเหรอมันมีครูดาวอยู่อะไรประมาณ
ไม่ไอไอ้ไอเหตุการณ์ตรงนั้นอะคือตำรวจเขาเขาหยุดแล้วเพื่อจะ reset กลับ แต่ว่ามันมีไม่รู้สักสักคนนี่แหละที่
ผม
ไม่พี่เขาแทงไปสามรอบพี่ตรงนั้นอะตรงนั้น
แทงแล้วอุ้มตำรวจไปเลย
ต่อยผมด้วย
อืมซึ่งตำรวจเขาจะรีแต่ว่าเออโดนอุ้มศพกลับไปคิงคองก็เลยอ่ะอ่ะกันเลยมีการคุยกันตรงนั้นแหละอย่างที่เห็น
แล้วแล้วแล้วจุดนั้นขอขออนุญาตครับ แล้วจุดนั้นมันมันมีคน cast หลายคนด้วยครับ
อืมครับ
ซึ่งซึ่งผมก็เป็นคน cast หนึ่งในนั้นครับ แล้วมันก็นัวกันแบบอะไรกันก็ไม่รู้อะครับ
อ่าเข้าใจคือต้องบอกว่าใน fight อ่ะมันมีการนัว
เสียงแม่งน่าโดนจริงๆนะเว้ย
กัน ร้อยพ่อพันแม่เนาะ
นี่ขนาด
มันก็มี
เคลียร์กันเลยว่าเสียง
อารมณ์ แต่ละคนเข้ามาผสม
ดู เสียงมันดิ
ใครจะหลุดลักษณะไหนแล้วก็
ขนาด ปลายังสลิดมันยังไม่สลดเลย
ก็เบรกกันไม่ได้หรอกแต่ก็ไม่รู้แหละว่าใครหลุดกันไปบ้างก็สมมุติฟังฝั่ง เอ็กซ์ ดี ก็อาจจะคิดว่าตำรวจด่าก่อน แต่ฝั่งตำรวจก็บอกว่ามันมีใน เอ็กซ์ ดี พูดก่อน เอ็กซ์ ดี ก็บอกว่ามันมีในตำรวจที่ทำก่อนเนี้ยสุดท้ายแล้วมันมันก็หาเรื่องหาการพิสูจน์หรือมาตามหาคนผิดพี่ว่ามันก็เสียเวลาครับ
อืม
ไม่แต่ว่าตำรวจเสียงตำรวจจะเป็นเหมือนตะกี้อยู่ยังไงมันก็โดนต่อเรื่อยๆอยู่แล้วอะ
อัน
คิงคองอ่ะ
ในล็อกในเลเวลอีกไม่ไม่ไม่ชอบน้ำเสียงอะแล้วก็แล้วก็
มันโดนต่อเรื่อยๆอยู่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือจบแล้วก็คือมาเต้นมาเต้นเย้ายวนนะครับเหมือนเหมือนไม่ได้สำนึกไม่ได้อะไรเลยอะไม่ได้สลดเลยอะ
แล้วมันไม่ใช่รอบเดียวมันคนเดิมสองรอบแล้วอะ
ล็อกมือด้วยครับคนเดิม
ล็อกมือ
มาอยู่มาอยู่นอกเลเบลครับ
นอกในเลเบลครับในเลเบล
ในเลเบลครับ
ผมไม่ได้เข้าไปในเลเบลหรอก
พื้นที่เลเบลครับ
ดูแต่พี่ตาฟังจากพี่ตาฟังจากเสียงดิ
ในวง
ที่เลเบล
เขาเขายังล็อกอยู่
มันอยู่ในวงครับ
มันอยู่ใน
วงเอาเอาจริงเอาจริงพี่ตา
ไม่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 
คือเอาตรงๆพี่ตาพี่ตาน่าจะเห็นภาพนะที่แบบว่าคือพี่ตาน่าจะโดนมาก่อนก่อนหน้าที่แบบคือโดนทำเรื่องเสียงนี้ใส่อะเป็นเป็นใครใครก็ฉุนพี่ ถึงมันอาจจะเป็นคำที่มันสุภาพก็จริง นึกนึกภาพออกไหมครับ
อืม
นั่นแหละมันความรู้สึกผมมันมันมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ
เออเข้าใจเข้าใจพอใจเพื่อนน่าจะรู้ว่าพี่เข้าใจเว้ยแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกคือ มันเล่นกันก็เอาในขอบเขตในตาม story ถ้ามันไปเล่นกันด้วยอารมณ์เยอะๆเข้าใจไว้ว่า
เข้าใจ
น้ำเสียงเป็นของอะไร แล้วก็เข้าใจว่าคิงของมันอาจจะเป็นเป็นเป็นน้ำเสียงแบบเนี้ยแล้วก็ก็ไม่โอเคก็เข้าใจไว้และพี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าคิงคองถูกหรือผิดไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยผมเป็นอย่างนี้ของผมอยู่แล้วก็ไม่ใช่เราจริงๆเราก็ต้องต้องปรับจูนนิดนึงนะคิงคองเรื่องการใช้คำพูดเราบางทีเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่น้ำเสียงเราอะทุกครั้งที่เราพูดออกไปอะมันเหมือนเราใส่อารมณ์ทางที่เราอาจจะพูดเฉยๆ get ใช่ไหมอันนี้ในมุมของคิงคองนะส่วนในมุมของแก๊งก็ก็อยากให้เรียนรู้ความเป็นเขานิดนึงว่า
ถูกต้อง
สักสักวันหนึ่งมึงรู้จักเขามึงรู้ว่าเขาเขาไม่ใช่ไม่ได้แบบนั้นหรอก พี่คิดอย่างนั้นนะพี่อย่างนั้น
ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ครับเชิญครับ
อ่าก็คือไอผมก็เข้าใจในเรื่องคำพูดแต่เพราะว่าเราเป็นหน่วยงานผมก็โดนเรื่องคำพูดมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะแก๊งเขาก็มาร้องเรียนได้ว่าควรมีน้ำเสียงที่มัน soft มากกว่านี้หรือว่าน้ำเสียงที่มันแบบว่าดีกว่านี้ได้ครับผม get ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวคิงคองจะมีจะมีปรับจูนให้แน่นอนคนเราไม่ใช่บัวใต้น้ำยังไงเขาก็รับฟังรับรู้อยู่แล้วนะคิงคองพี่ฝากตรงนี้ด้วยครับ นะครับเรื่องของของนิดนึงแล้วก็ทางนี้ทาง เอ็กซ์ ดี ก็ถ้าเผื่อรุนแรงไปยังไงก็เราตัวพี่สามพี่ไม่สามารถพูดในทางหน่วยงานได้พี่สามารถพูดในแก๊งได้ เอ็กซ์ ดี ตรงนี้เราถ้าเราทำกระทำอะไรหรือมีคำพูดหลุดไปตรงนี้เรา ไปเรียกมาหรือว่าคนที่พูดแบบออกมาขอโทษซะ
ครับ ก็จริงๆจริงๆก็ที่ไปเล่นกันตรงนั้นที่บัฟไปด่าไปอะไรมันมันมันเป็นอารมณ์เกมล้วนๆเลยครับมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ติดอะไรนอกเหนือจากนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมี น้องๆหรือว่าคนนอกเนี่ยที่ที่เขาเข้ามาแบบว่ามันก็มีไม่รู้เนาะมันมันมั่วไปหมดอะเลเบลอะมีทั้งประชาชนมี มันมันมั่วไปหมดเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะควบคุมยังไงให้อยู่เหมือนกัน ก็ก็ต้องขอโทษแทนด้วยเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าบัฟหลุดหรืออะไรไปครับ ก็ขอบขอบคุณมากครับที่ที่มาเล่นด้วยกันครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ขอโทษกูเลย
นี่นี่นี่ไงเนี่ยเนี่ย
คิงคองมันต้องขอโทษผมก่อนดิ ตอนไม่พี่ต้าตอนแรกผมไม่ได้ไปเล่นด้วยผมมาถอดชุดอยู่แล้วผมไปถือป้ายว่าไอ้ใครอะไรอะป้ายแปะแป้งอะผมเดินไปดูแม่งเดินมาถึงมันแรปด่าผมใหญ่เลย
มันอยู่ในวงแดงหรือเปล่าครับ
อยู่มันอยู่ในวงแดงก็จริงครับแต่ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนั้นเนาะ แล้วคือจู่ๆมาแรปแดไอ้แรปด่าผมนี่คืออะไรครับ แล้วผมไม่ได้ใส่ชุดแก๊งอ่ะ
ก็คือไม่ไม่คือธงแดงนี่คือจุ่มได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องออกใช่ไหม
ไม่ไม่จุ่มอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมยืนกดอีโมอยู่เฉยๆอ่ะ
เลยเรื่องเคอร์ฟิวมันเป็นเคอร์ฟิวเพื่อให้ออกจากพื้นที่แต่เราอยู่ในพื้นที่ถูกไหม
แล้วคือมันแรปด่าได้เหรอครับ
โอเค
คุณตำรวจ
เขามาด่าผมอะ
ผมผมผมขอพูดขอขอพูดแทนประชาชนคนหนึ่งหน่อยครับคือเนี่ยเนี่ย
โดนจับ
เนี่ยไอไอคนที่นอนอยู่น่ะประชาชนลุกมาพูดเลย เองเข้าไปผมอยู่ในเหตุการณ์พอดีมึงเขาเขาอ่ะไม่รู้เรื่องคนเนี้ย
ใช่แล้ว
กับกับน้องเขาแล้วแล้วเขาโดนยิงอ่ะโดนยิงแบบยิงล้มแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาเพิ่งเข้ามาเขาแบบไม่ได้เข้าไปตีด้วยตำรวจไม่สนล็อกจับแล้วพาไปปรับเลย
มันอาจจะเป็นเคอร์ฟิวนี้ทางประชาชน
คือเขาพูดเขาพูดอยู่เขาไม่ได้มีการต่อต้านอะไรเลยผมเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยประชาชนสองคนนะ
ใช่แล้วผมเป็นคนที่อยู่กับเขาด้วยตอนเขาโดนจับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งยังพูดไม่หมดครับคุณตำรวจ มีแค่มีแค่แบบตำรวจที่ชื่อคิงคองคนเดียวเหรอครับที่เป็นสุภาพบุรุษที่แบบว่า รับรับรับผิดชอบคำพูดของตัวเองอ่ะ คือตำรวจตำรวจที่แบบด่าด่ามันมีเยอะกว่าคนชื่อคิงคองนะผมไม่ไม่ไม่เคยโดนคนชื่อคิงคองด่าเลยนะตำรวจคนอื่นอ่ะประมาณสามสี่คนอ่ะผมเห็นนะมีอาการทุกคนเลยนะ
มีอาการ
ไม่เป็นไรงั้นตรงนี้เดี๋ยวทางหน่วยงานถ้าเผื่อมันมีอะไรที่แบบไปโดนประชาชนหรือว่าไปล็อกประชาชนในเขตของเคอร์ฟิวซึ่งต้องบอกว่าเขาปฏิบัติหน้าที่จริงๆในเขตเคอร์ฟิวนี้ถ้าประชาชนที่เข้ามาแล้วถูกลุกหลงอันนี้ประชาทาง
เฮ้ยตีสักรอบสมั้งอีกสักรอบก่อนนอนสมั้ง
แล้วก็ส่วนเรื่องของที่ตำรวจบัฟจริงๆตำรวจที่บัฟตำรวจในพวกพี่ว่าก็ขอโทษขอโทษกันไปเว้ย มันก็มันก็ไม่ถูกที่เราจะให้คิงคอง มันยืดอกรับอยู่คนเดียวเรา
ไม่แต่
ร่วมงานกันไหม
แต่ของผมมันด่าผมไงพี่
อ่ะไม่เป็นไรคิงคองเราเราในเคอร์ฟิวเราจับเขาได้แต่เราไม่ควรไปด่าเขาแหละ
ก็ขอโทษ
ก็ขอขอโทษมาขอโทษมาแค่นั้นแหละ
ขอโทษครับผมขอโทษแทนตำรวจทุกคนเลยครับ
ไม่ไม่ตำรวจทุกคนมันต้องขอโทษเองของกูไม่ได้
ต้องการแค่นี้อยู่
เฮ้ยกูต้องการแค่นี้แหละ
โอเคครับงั้นงั้นงั้นขอโทษด้วยนะครับขอโทษหน่วยงานทุกคนด้วยนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษเหมือนกัน
ไม่พี่คิงจบแล้วพี่พี่คิง
จบจบตรงนี้นะ
โอ้ยโทรไปโทรไปตั้งนานไอ้ที่บอกให้มาตีช่วย
ยังไงกูมาช่วยแล้ว
มาช่วยเฮียจบแล้ว
เก็บอาวุธ
เนี่ยไอ้หัวหมาป่าเนี่ย เนี่ยไปล็อกเลย
เปล่าครับผมมาช่วยตำรวจนะ
โอ้โหช่วยตำรวจ
ไม่มามีตำรวจด่า
ไปถ่ายหัวไปไหนมาวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยใครบัฟน้องกู
ไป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 รถประมูลเรา
เอ้ย thank you มากเว้ยโค thank you มากเว้ย
เอาพี่ครับ
ครับ
โคโคตรแมนอ่ะเนาะ
มีอะไรบอกนะพี่ผมพร้อมลั่นเต็มบก
ครับน้องชาย
เจอกันครับพี่
ครับน้องชาย thank you มากน้อง
เดี๋ยวขอคุยนิดหน่อยมามาตรงนี้เลย
ครับ
พี่คิงมาทำมาทำไมครับพี่ชายพี่ชายผมมาทำไมครับ
อ้าวมาช่วยเองไง
ช่วยยี่อะไรครับจบเขาจบงานไปแล้วครับผม
อ้าวมาช่วยอ้าวไอ้
ไม่มาพรุ่งนี้อ่ะไม่มาพรุ่งนี้อ่ะ
อ้าวพรุ่งนี้มีอีกเหรอ
พี่คิงเขาด่ากันยับเลยด่าไอ้คิง
นี่ไงพี่พี่ซอเราหาคนตีอยู่นี่ไงพี่ซอนี่ไง
ใครตีอยู่ไปด้วยไปไหน
เฮกเตอร์ไง
อะไรวะใครตีอยู่อะไรวะ
ตีตีกับเฮกเตอร์
ไม่มีด้วยเหรอ
พี่คิงไม่เอาไม่เอาไม่อยากทำร้ายคนแก่เฮีย
เอออย่าไปทำกูเลย
เอาพี่คิงพี่คิงไม่หาเล่นกับใครบ้างอ่ะมันสี่คู่เลยนะ โอ้รถประมูลก็ไม่เอาบอกไม่มีตังค์อะไรวะ
ก็ไม่มีตังค์ไงมีตังค์กูเอารถประมูลไปแล้วดิ
ไปหาเล่นดีไปหาเล่นดี
ไม่แต่มันก็น่าจะเหลือสักยี่สิบสามสิบล้านหรือเปล่า
ไปแลนด์พี่ไปแลนด์ไปแลนด์
โอ้พี่แต่มันแต่มันไม่มีจะหลุดเลยนะพี่ไอ้คิงคองอะ
เออไอ้เฮียคิงแม่งหลายรอบละ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.